สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็สวัสดี FC ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนทางช่อง YouTube รวมไปถึง Facebook แฟนเพจนำนะครับ มือกล้องช่องดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอน ตอนนี้อยู่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อแลงวงใหญ่นะครับ ทำการแสดงสอดแจ้งนะครับ บ้านหนองกอยพี่น้องนะครับ หนองกอยแดงใหญ่นะครับ อำเภอเมือง เส้นรอบเมืองนะครับ หนองกอยแดงใหญ่นะครับ พามาเบิ่งช่วงบ่ายโมงนะครับ สภาพพื้นหน้าเวทีมีฝุ่นหลายนะครับ แล้วก็ก่อนออกมาเนี่ยนะครับ ประมาณ 4 โมงครึ่งเนาะนะครับ อยู่ที่พักผมฝนตกแฮงๆ นะครับ แต่ว่าทั้งหน้าเวทีนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็ดีแหน่จักหน่อยเนาะนะครับ ฝนรินๆ นะครับ ฝนรินๆ ลงมานะครับ พอให้ได้ชุ่มฉ่ำนะครับ พอให้ได้มันบ่ไงนะครับ เวลามื้อแลงนะครับ ม่วนกัน เต้นกันนะครับ เนาะนะครับ มันก็จั่งบ่ไงเนาะนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ แล้วก็มันฮ้อนแฮงนะครับ หว่างช่วงบ่ายโมงกว่าน่ะนะครับ อากาศมันฮ้อนแฮงนะครับ ผมคิดว่าจั่งใดก็สิมาละ บ่หนักกะน้อย บ่หนักบ่แฮงกะเบาเนาะนะครับ มาอีหลีนะครับ ช่วง 4 โมงกว่าๆ นะครับ แต่ว่ากว่าจะทำการแสดงก็บ่มีปัญหาแล้วล่ะพี่น้องนะครับ หม่องใดที่รถมันเหยียบมันอาจจะเป็นสิมีขี้ตมแหน่จักหน่อยนะครับ แต่ว่าทั้งนี่ทีมงานเพิ่นก็หาแนวมา หาเฟืองนะครับ เอาเฟืองมากบเลยนะครับ มาถมนะครับ เดี๋ยวมันก็ซับ เดี๋ยวมันก็ซับ มันก็ดูดนะครับ บ่มีปัญหาเด้อพี่น้องเด้อ มาม่วนนำกันนะครับ จั่งซี้ละมันจั่งดีเนาะ มันบ่ไง คันคนหลายเต้นหลายๆ นี่มันไง โอ้ย ขี้ฝุ่นเข้าจมูกนะครับ ตกคราวเดียวนะครับ มาพรมซื่อๆ พี่น้องนะครับ แต่ว่าในเมืองตกแฮงอยู่เด้ หม่องพักนะครับ บ่แม่นในเมือง เส้นรอบเมือง เส้นออกไปอุดรพุ้นน่ะนะครับ ตกแฮงอยู่นะครับ แต่ว่ารอบในนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่นะครับ เพิ่นเอาเฟืองมา ไคอยู่ดอกเฟืองเพิ่นหลาย <laughs> ไคอยู่ดอกเฟืองเพิ่นหลาย <laughs> นี่นะครับ กว้างขวางดีพี่น้องนะครับ สถานที่ทำการแสดงมื้อแลงนะครับ กว้างขวางนะครับ แล้วก็ สถานที่ดีแฮงเลยล่ะเนาะนะครับ ถือว่าดีแฮงเลยนะครับ บ้านหนองกอยนะครับ หนองกอยแดงใหญ่นะครับ อำเภอเมือง ใกล้ๆ กันเลยนะครับ กับ อบต. แดงใหญ่นะครับ เลยเข้ามาเลยนะครับ เลยวัดมานะครับ เลยโรงเรียนมานิดนึงนะครับ ฮอดโรงเรียนแล้วเลี้ยวซ้ายเด้อพี่น้อง บ่ต้องไป บ่ต้องตรงไป คือสิริบอกผมเมื่อเช้าเด้อ ฮอดโรงเรียนหนองกอยก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ สถานที่ดีแฮงนะครับพี่น้อง สถานที่ดีแฮงเลยมื้อนี้นะครับ โอ้ จักตำหยังเป็นตำหยังเลยพี่น้องนะครับ ส้มตำอาหารตามสั่ง เห็นป้ายก็คืออยากแล้วล่ะนะครับ ด้านนี้ก็เป็นมิกนะครับ แล้วก็โสมโอที โสมโอทีกำลังจัดบูธอยู่นะครับ โสม โสม โสมโอทีนะครับเนี่ย คือเห็นผู้เดียว
อยู่ข้างหน้าครับ
อยู่ข้างหน้าบอกว่าจัดอิงออนบ่
ไม่ครับ กำลัง
โอ้ อิงออนก็มีนะครับ โสมโอทีก็แจกมื้อแลงนะครับ มา มา นะครับ มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่นะครับ มื้อแลงมาม่วนนำกันนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวง วงใหญ่นะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจก็กำลังเดินทางกลับมาจากเวิร์กพอยต์นะครับ ที่กรุงเทพฯ เนาะ ไปแต่เช้านะครับ อัดรายการ แลงก็บินกลับนะครับ บินได้ปานนกพุ้นเด้เพิ่นนะ บินไปบินมา <laughs> ชั่วโมงนี้นะครับ ต้องยกให้เพิ่นละเนาะนะครับ สองพ่อลูกนะครับ กำลังฮอต งานก็บ่มีมื้อว่างนะครับ นอกจากมื้อเดินทาง มื้อเดินทางไกลนะครับ รายการทีวีก็จองโตกันนี่
แม่บอกว่าดอกไม้ที่เสื้อน่ารักเนาะ ดอกไม้น่ารักมาก
อิงออน อิงออนนะครับ อิงออน <laughs> สวัสดีค่ะ มาถึงกี่โมง หมอไปทำบุญมา นานๆ มีเวลาไปทำบุญ
ไปทำบุญครบรอบ 7 ปี พอดีได้มีโอกาส ปกติที่บ้านไม่ค่อยหยุดพร้อมกัน ก็เลยไม่ได้ทำ ไม่มีเวลา ก็เลยแบบ รอบนี้มีเวลาเพราะว่าได้มาทำการแสดงอยู่
พี่ช้างมาขายสบู่อีกไหมตอนเย็น <laughs>
พี่เอมี่รับสมัครพนักงานไหม ฮะ
พี่ช้างมาขายสบู่ขายดีเลย
ใช่ใช่
<laughs>
ก็เลยมีแบบมีนางมาช่วยนะ เอาวิ่งหน้าวิ่งหลังเนาะ เมื่อวานนี้ยิ่งวิ่ง
เจอกันหมอชิดสองครับ
ไม่รู้จะไปทางไหนเลย วิ่งไปวิ่งมา เหมือนเดิมนะคะ
<laughs> บาท 140 บาท140
วันนี้ บัตร140 เพิ่ม 60 บาท
แต่ว่า
ถ้าอยากได้สบู่
อิงออน6ก้อน
ใช่ค่ะ
200 บาทเนาะได้บัตรฟรีก็
พี่เอมี่อยู่นี่
ใช่ค่ะ
เหมือนว่าซื้อสบู่ก้อนละ10 บาทเอง
ใช่ใช่
สบู่ก้อนละ10 บาท
ถูกมาก
เนาะ
ถูกจริงๆ
เพราะว่าถ้าไปซื้ออยู่ที่ตามห้างก็ก้อนละ
เจอกันหมอชิด
39 บาท
39 บาทเนี่ย
สอง
ใช่ค่ะ
ปวกแดงเอ่ย
ถูกไปก้อนละ ถูกไปก้อนละ19 บาทได้พี่น้องนะครับเพิ่ม60
แมน
บาทได้สบู่ซ้ำซื้อสบู่
ซ้ำซื้อก่อนละ 10 บาท
ก้อนละ 10 บาทแม่นนี่ผม
ไม่เพราะว่าสบู่เราใช้อยู่แล้ว
เออ
เป็นสบู่แบบสบู่ก้อน เป็นสมุนไพร100%แต่ว่า FC ที่มาซื้อส่วนเนี่ยเขามาจองละเขามาจองไปละส่วนมากดูทำทางไลฟ์สด
อืม มาจองไว้แล้ว
ใช่เขามาจอง
วันนี้ก็มี100 ชุดเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ ทุกที่มันจะมี100ชุดจำกัด
100ชุด
แต่ว่าพรุ่งนี้ไม่มีนะคะ จะมีอีกทีที่ ท่าบ่อวันที่18
โอ้ข้ามไปท่าบ่อเลยเนาะ
แล้วก็20 21หรือเปล่าไม่แน่ใจ 21 22
สูยังแบดแซดยังบอย ส่งยังแบด
กรุงเทพ
ปลวกแดง
ปลวกแดง
LG น่าจะมีค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่ง
ครับนี่คือ
ที่เพจสาวน้อยแล้วก็ เพจโมมี่นะคะจะแจ้งอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้ตาลอย
โปรโมชั่นดีๆนะครับจาก
อะไร โมเสือเปื่อนเบอร์
อิงออนนะ <laughs> ตอนว่าท่านได้แต่งก็เป็นเนี่ย
เปลี่ยนเสือแล้วพี่น้องแต่เมื่อวานเสือ
ยืนอยู่ตรงนี้แล้วกลิ่นแบบว่าหอมจนสด
<laughs> อันนี้ว่าท่านได้เปลี่ยนแต่เมื่อวาน
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อแล้วเพราะเสื้อแต่เมื่อวาน
เพราะปันกันเนี่ยนะ แต่นี่ได้อาบน้ำแล้วนะ
<laughs>
มันยังพี่น้องไม่ได้ใส่ข้าวเดียวมันก็ได้เสียดายว่าบ่มีเหงื่อ
เออได้ใช่ครับ <laughs> นี่นะครับ
ก็ได้ใส่ต่อสองมือ
ผู้ใดมาก่อนได้ก่อนเด้อมี100ชุดแค่นั้นนะครับ
มีแค่100ชุด
มีสามกลิ่น100ชุดเท่านั้น
200 บาท อืม
อ่ะดูแค่สภาพผมนี่3 วันแล้วนะ
<laughs>
ถ้าชิ้นที่101จะเป็นโปร3ก้อน105 บาทนะครับ
อะไรไม่อยากได้บัตรอยากได้สบู่ก็3ก้อน105 บาท
ถ้าไม่อยากได้บัตรอยากได้แต่สบู่3ก้อนเนี่ย105 บาท
ใช
ใช่ค่ะ
เนี่ย
่
ก็เพิ่ม60 บาทบ่ดีกว่าบ่
ตกก่อนละ
จังใดก็มาไปซื้อบัตรอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
แมนค่ะ
แมนครับ
คันบ่ซื้อตัวนี้105 บาทไปซื้อบัตรอีก140ก็เป็น 245แพงแพงไปหน้าแม่นบ่ล่ะนี่
ใช่ ใช่
เอาแนวนี้ดีกว่าพี่น้อง
โอ้อุดรเนี่ยขายดี
ขายต่างหากบ่
อุดรเนี่ยขายดี
ขายต่างหากนะ
FC มาขาย FC มาสื่อแบบ
หกก้อนมันร้อย
FC มาถามเอาเห็นน้ำไลฟ์สดตอนนั้น
หกก้อน 220
อืม
พี่นนท์ไลฟ์สดเนาะช่องนี้ก็ไลฟ์สดเนาะ
แต่อุดรเมื่อคืนคนมันหลายอ่ะ
ฮะ
สามก้อน 174 บาท
คนมันหลายอุดรเมื่อคืนน่ะ
แม่นค่ะ
เหลือ105 บาท
เรายังไม่ได้คิดว่า จะหมดเร็วขนาดนี้ดิเพราะว่าหนึ่งคือถ้าเปรียบเทียบราคาเนี่ยถ้ากรุงเทพมันจะ190
โปรแล้วนะโปรร้อยหนึ่งเลย
บาทเนาะ
อืมใช่
บัตร190เพิ่มอีก 10 บาท
บ้านเรา บ้านเรามันถูกหน่อย
แม่
แต่ทีนี้
เนาะ
ช้างกรุงเทพถูกกว่า กรุงเทพเพิ่ม 10 บาท
ไม่ บัตรหน้างานไง
ใช่
บัตรหน้างานจะถูก ใช่ แต่ก็จะเพิ่มเยอะหน่อย
ใช่ แต่ถามว่าคุ้มไหม คุ้ม
คุ้มนี่ก้อนละ 10 บาท ใครจะไม่คุ้มเนี่ย
แล้ว
เมืองขอนแก่น
FC เขาดูตามช่องไลฟ์สด
ใหญ่ๆ สั้น
พี่ๆ ยูทูบ
เขาเห็น
เบอร์
ใช่
รออุดรทีนี้น่ะ
เล็กๆ ยาวๆ
มาแบบเยอะมาก มาจากช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนี้
คนมันเยอะ คนมันเยอะมากอุดรเมื่อคืน มันเป็นเพราะสถานที่มันน้อยหรือว่าคนมันเยอะ
คนเยอะด้วยแล้วก็สื่อด้วยล่ะค่ะ
เออ มาบ้านโมมี่มั้งนะ เอามาบ้านเอมมี่
ถ้าเสียงคอนเสิร์ตมาเนี่ย ลำโพงเราก็สู้ไม่ได้เลย มันก็เลยได้แรงจาก
เพราะฉะนั้นต้อง
ยูทูบเบอร์
ต้องรีบมาเนาะ ต้องรีบมา
หาลางคนเพิ่นสั่งจองเลย
โอ้โห ปานนั้นเลย
อีหลีอะ หาลาง
คือไปทางกรุงเทพนี่ต้องสั่งจองแล้วเด้อ ผู้ใดไปทางกรุงเทพเด้อ
สั่งจอง เอา
ไปทางภาคกลางสิ
เมื่อวานนี่เรามาจากเยอรมัน เราบอกเราเบิ่งยูทูบนี่ล่ะ เรามาไกลสุด ก็ดีเราได้มาบ้านเรานำจังซี้
โอ้ คิดว่าเรานั่งเครื่องมาซื้อสบู่
บ่แม่นเรานั่งเครื่องมาซื้อสบู่บ่ เรามาหาอุ๋งอิ๋ง
เรามาหาอุ๋งอิ๋ง นั่งเครื่องมาจากเยอรมัน กลับบ้านพอดีเนาะ มันก็มาหาอุ๋งอิ๋ง มาซื้อสบู่นะ
เพิ่นมาหาน้องอุ๋งอิ๋ง บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งไลฟ์สดอยู่ เพิ่นเบิ่งอันคลิป เพิ่นเบิ่งหยังดูว่ามีสบู่มาพอดี เพิ่นก็เลยเหมาซอยห้าใบ
พุ้นน่ะ มาแล้วก็ต้องซื้อให้คุ้มเนาะ มาจากทางไกลเนาะ
แม่น
ขอบคุณน้องเอมี่หลายๆ นะครับ นี่ มื้อแลงฟ้าวมาเด้อพี่น้องเด้อ
ช่องเจพี่น้ำยืนด้วยนะคะ
ข้าวหลาม
จ้า
แต่ตอนนี้คือแบบว่าอาจจะตาจะลอย
<laughs> มาซานี่ มื้อแลงนี่ ได้อยู่หลังหมู่ได้ เมื่อคืนนี่ มาซานี่เข้าบ่ได้ได้ข้างหน้าเมื่อคืนนี่ ต้องแทรกเข้าไปก่อนสิไปถ่ายคลิปได้เมื่อคืนนี่นะครับ เดี๋ยวจะพ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆ ส่งข่าวแล้วนะครับ ว่ามาฮอดจอดถึงแล้วเนาะนะครับ หน้างานบ้านหนองกอยนะครับ ที่ตำบลแดงใหญ่นะครับ อำเภอเมือง จังหวัด
โอ้ ตำบลแดงใหญ่
ขอนแก่น แดงใหญ่ แดงใหญ่จ้ะ
ตำบลแดงใหญ่
แดงใหญ่ใช่
แดงใหญ่
ถ้าเป็นเครื่องในจะเป็นแดงหม้อ <laughs> พ้อกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ
จะเป็น